วัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆโอ้โหเอารถสวยน่าใช้มาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถที่บอกว่าเลยขับไปไหนก็เจอนะ ไปจังหวัดไหนไป ซุกซอกทุกมุมไหนก็เจอนะสำหรับรถคันนี้นะครับที่เราต้องเห็นกันบ่อยมากบนท้องถนนนะครับ ถามว่าทำไมถึงเห็นบ่อยนะครับหนึ่งราคามันไม่แพงสองมันใช้ดีนะครับมันเป็นแบรนด์หลักของ Toyota ด้วยนะครับเป็นแบรนด์ Toyota นะและอะไหล่มันก็ไม่ค่อยจุกจิกนะเพื่อนๆนะเครื่องยนต์ก็ทนนะครับนี่เลยเหตุผลหลักๆเลยนะครับแล้วก็รูปทรงก็ดูดีมีสไตล์นะครับก็คือใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าสบายๆมากๆนะอาจจะเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคนหรือรถคันแรกของ บ้านใครหลายๆบ้านเลยนะพี่ๆนะอ่ะมาอยู่กันแล้วครับวันนี้สองคันมีให้เลือกนะพี่ๆนะ TOYOTA VIOS นะครับสีขาวนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวปีสิบแปดนะครับ ฝั่งนี้สีน้ำตาลออกสวยๆนะสีน้ำตาลก็เรียกน้ำตาลอะไรช็อกโกแลตหรือเปล่านะ อ่าปีสิบเก้านะพี่ๆนะต่างกันหนึ่งปีนะครับแต่คือ ในหนึ่งปีเนี้ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะพี่ๆนะรูปทรงอาจจะคล้ายกันนะครับแต่ออปชั่นต่างๆผมบอกเลยว่าโคตรต่างนะพี่ๆนะอ่ะสีขาวนี่ก่อนเลยพี่ๆสีขาวนี่ หนึ่งจุดห้า ตัว J ตัวนี้นะครับนี่ครับโคมไฟหน้าสวยใสเดิมๆนะครับกันชนหน้าเดิมโรงงานนะครับทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับล้อได้เป็นล้อกระทะนะครับมีฝาครอบให้นะพี่ๆนะไม่ได้กระทะเปื่อยนะราคานะผมให้ดูหน่อย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ๆนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใช้ไป หนึ่งแสนสองพัน โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับสีขาววันนี้นะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆนะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะ หกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับสีขาววันนี้นะครับถ้ายังไม่จุใจออปชั่นน้อยไปมาดูคันนี้นะครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะพี่ๆนะคันนี้เป็นสี น้ำตาลช็อกโกแลตแล้วกันนะผมเรียกแบบนี้นะพี่ๆนะโคมไฟหน้าครับ daylight projector นะครับแล้วก็มี daylight ตรงนี้อีกไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะพี่ๆนะดูครับโคตรสวยเลยนะด้านหน้าสีก็สวยนะครับเป็นสีที่ไม่ค่อยซ้ำกับใครด้วยนะพี่ๆนะสีนี้ก็ค่อนข้างเห็นได้น้อยนะครับค่อนข้างเห็นได้น้อยเลยนะไม่เหมือนสีขาวสีดำนะนี่เลยล้อแม็กก็ได้เป็นแม็กแบบนี้เลยนะครับแม็กเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆนะและที่สำคัญคันนี้นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะนี่เลย ดิสเบรกสี่ล้อนะพี่ๆนะอ่า Vios ปกติเราจะเห็นดิสหน้าหลังดำนะไม่ใช่นะคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อภายในก็มีออปชั่นมาเพิ่มเติมนะพี่ๆนะ นี่ออปชั่นก็คือเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยแล้วก็มีเส้นเส้นลวดลายโคตรสวยนะพี่ๆนะพวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์เก้าหมื่นโลนะเลขไมล์เก้าหมื่นโลนะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างเลยนะหน้าจอนะครับพร้อมกล้องถอยก็มีมาให้นะครับแอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้นะครับตรงนี้เลยนะครับนี่คือออปชั่นที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรแตกต่างจากปีสิบแปดโดยสิ้นเชิงนะพี่ๆนะอ่าแต่ถามว่าเครื่องยนต์คล้ายคลึงกันไหมเครื่องยนต์เดียวกันนะครับพันธุกรรมเดียวกันนะอ่าแต่ก็ภายในก็เหมือนกันกว้างเท่ากันนั่งสบายเหมือนกันที่เหลือก็อยู่ที่ว่าออปชั่นที่เพิ่มเติมมาในตัวปีสิบเก้าตัวนี้นะพี่ๆนะ จะตอบโจทย์พี่ๆหรือเปล่า หรือพี่ๆมองว่าเฮ้ยสิบแปดมันก็พอแล้วออปชั่นเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับ มันก็ประหยัดไปประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะพี่ๆนะ เพราะว่าคันสีนี้นะครับคันสีน้ำตาลนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสีน้ำตาลนี้นะครับ คันนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดไปประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ส่วนต่างนะ ก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันนะครับพี่ๆนะ เลขไมล์ก็ต่างกันหมื่นเดียวนะครับ เก้าหมื่น โล หนึ่งแสน โลนะพี่ๆนะ อ่า นะ นี่ผมให้เลือกในคลิปนี้เลยแล้วกัน จับมาคู่กันเลยเพื่อที่จะให้พี่ๆได้ตัดสินใจได้เลย ถ้าอยากได้ Vios สักคันที่ PATIPAT ออโต้นะครับ มีรุ่นไหนน่าสนใจผมก็มอบมอบให้เลยนะสองคันนี้พี่ๆมาเลือกเอาเองแล้วก็มาทดลองขับเอานะครับ ถามว่าขับดีทั้งคู่ไหมขับดีทั้งคู่เพราะผมขับมาจอดมาอะไรเมื่อกี้ผมขับมาหมดแล้วทั้งสองคันนะพี่ๆนะอ่าแต่ถามว่าเชียร์คันไหนผมเชียร์คันนี้นะ ผมชอบอะไรรู้ไหมที่คุ้มๆดิสเบรกสี่ล้อพี่ๆโคตรคุ้มเลยนะดิสเบรกสี่ล้อโอเคนะพี่ๆนะยังไงก็ลองมาดูตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับดูวิดีโอคอลให้ดูทุกจุดนะพี่ๆนะ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถให้ถึงบ้านนะพี่ๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ